สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการ สำรวจบริเวณพื้นที่ ในช่วงประมาณสองงาน บริเวณนี้ก็จะเป็นอยู่ใน แถว ที่มันเจริญ แล้วกันไม่ใช่แถวต่างจังหวัดนะ ก็จะเป็นแถวแถวชานเมืองแล้วกันนะคะ ก็บริเวณนี้ก็ จะมีสิ่งที่ สามารถนำมา เป็นอาหารได้มีอะไรบ้าง ตัวแรกก็จะเป็นตำลึง ตำลึงนี่ก็จะรับประทานได้ทั้งผลอ่อน ผลสุก ก็กินได้ แล้วก็ที่สำคัญยอดใช้ในการประกอบอาหารหลายๆอย่าง ใช้เป็น แกงส้มที่สำคัญแอดมิน ใช้ในการ ต้มมาม่า อันนี้คือสูตรเด็ดเลย แล้วก็ใช้ตัวลูกเล็กๆของ ตัว ตำลึงลงไปด้วย เพราะว่าถ้าถ้าสมมุติว่าไม่ผ่าน ถ้ากินดิบๆ กินมากเกินไปมันจะทำให้เหมือนกับ ท้องอืดนิดนึง ถ้ากินในระดับพอดีก็จะไม่เป็นไร ในการปลูกตำลึงปลูกง่าย วิธีที่หนึ่งก็ใช้เมล็ด วิธีที่สองก็คือใช้ตัวเถาที่แก่ๆที่จับเมื่อกี้นี้ ใช้ในการปักชำ แล้วพอเขาโตขึ้นก็ เหมือนกับหาไม้ให้เขาเกาะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนไม้เลื้อย สามารถที่จะเลื้อยไปตาม ตามที่เป็นราว หรือว่าถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็น ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์เขาก็จะขึ้นตาม ต้นไม้ที่เขาสามารถเกาะได้นะคะ อันนี้คือเป็นรั้ว ที่กั้นไว้ อยู่ข้างรั้ว ส่วนตัวนี้คือกระทกลก หรือว่าตำลึงทอง ตัวนี้ก็ จะทานได้เหมือนกัน จะใช้ในการ ลวกจิ้มเป็นผักจิ้มกับน้ำพริกอร่อย แล้วก็ใช้ในการประกอบอาหารใช้แกง ดอกของเขาก็จะสีสวยๆแบบนี้ แล้วก็มีใยหุ้ม ตัวนี้ผลสุกจะเป็นสีเหลือง อ่า ข้างในจะมีเมล็ด กินเข้าไปจะมีรสชาติ เปรี้ยวอมหวาน แล้วก็ที่สำคัญ ทั้งตัวตำลึง ตัวผลสีแดง และก็ ตำลึงทอง ตัวหรือว่ากระทกกระทกโลกนี้ จะมีสารเบต้าแคโรทีน ซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ยอดแบบนี้เด็ดไปจิ้มกับน้ำพริก อร่อยนักแลนะคะ ตรงนี้ก็คือได้ของกินแล้ววันนี้ อันนี้ก็จะเหมือนกับเป็นพื้นที่ที่เขาทำไว้แต่ยังไม่ได้ สร้างบ้านหรือว่าทำอะไร ส่วนตัวที่สามก็จะเป็น ผักกระถินริมรั้วตัวนี้ก็จะมี อ่า แอดมินก็จะใช้นำมา อ่าเป็นเครื่องเคียงของส้มตำ แต่ว่าถ้าเด็ดที่สุดก็ควรจะกินกับป่นปลา แล้วก็เวลาที่ เด็ดกระถินก็มีข้อแนะนำให้เด็ดตอนตอนเช้า เพราะว่าเขามีความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณบอกว่า กระถินนี่ตกตอนบ่ายตอนกลางคืนเขาจะหลับเป็นพืชตระกูลเดียวกับไมยราบ แล้วก็นี่เจ้าสองตัวนี้จีบกันอยู่แอดมินกะว่าจะเอามา ทำเป็นอาหาร เพราะว่าในช่วงฤดูนี้เป็นช่วงฤดูที่จะเข้าหน้าหน้าแล้งเป็นฤดูแล้ง อ่า เจ้าสองตัวนี้จะมีรสชาติ อ่ามัน เอานำมาปิ้งหอมๆแล้วก็ ทำให้ละเอียดแล้วก็ เอาประกอบกับมะม่วงที่เป็นมะม่วงน้อยนะคะมะม่วงน้อยไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ยังเหลืออยู่หรือเปล่า แล้วก็ใส่พวกเครื่อง หอมเข้าไปแบบพวกหอมพวกผักชีใบเลื่อย แล้วก็มีพวกมันจะมีคล้ายๆใบมะนาวแต่ไม่ใช่ใบมะนาว สับเข้าไปมันจะทำให้ลดกลิ่นคาว แล้วก็ใส่พริกอ่อนๆหอมมากนักแล นั่นคือเจ้าสองตัวนี้แต่จับไม่ได้แอดมินจับไม่ได้นะคะ ต้องไปหาบ่วงมาคล้องเขาไม่ฟังเสียงผิวเสียงร้องเพลงเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นมะระขี้นก มะระขี้นกนี่เป็น ตัวที่สำคัญ ปกติแอดมินจะใช้ในการแกงอ่อมปลาน้ำขลุกขลิก ตัวนี้คุณประโยชน์คือมี เรื่องสารอาหารแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ ใช้ในเรื่องของ เอช ไอ วี ซึ่งเป็นโรค เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นั่นเองตัวนี้ช่วยได้ ก็คือจะมีวิธีการถ้าใคร เคยเจอก็สามารถแชร์ได้แต่นี้คือแอดมินอ่านมาจากงานวิจัยนะคะไม่ได้เป็นเองนะคะไม่ได้เป็นเอง แล้วก็ในพื้นที่บริเวณสองงาน บริเวณข้างรั้วก็จะมีของกินแล้วสี่อย่างที่สามารถกินได้นะคะ แล้วสมมติว่า ท่านใด ชอบก็ สามารถนำไปประกอบอาหารได้นะคะแล้วแต่ท่านแต่สำหรับแอดมินก็สามารถกินได้อยู่สี่อย่างทั้งตัว ผักที่พูดไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ